สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ เฮาเฮาใช้กล้องวิดีโอในการส่องเป็นกระจกพี่น้องเอ้ยไปทาแป้ง ไปเฮ็ดเวียกแล้วแล้วมื้อนี้ ไปก็เลย อาบน้ำแล้วเด้อ ทาแป้งยังบ่ทาแป้ง ยังบ่จบขั้นตอน หน้าใหญ่ๆบานๆ ใส่ของกับเปลือก ใส่ ใส่ครีม ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับ ใส่เซรั่ม ใส่เจลแต้มสิว แล้วก็บาดมา ครีมกันแดดครีมกันแดดของ รีอา ตอนนั้นสั่งมัน สั่งหยังก็ อาหาร อาหารเสริมลดน้ำหนักว่าซั่น เพิ่นแถมอันนี้มาชุดหนึ่งจะมีเซรั่มมีครีมกันแดดมีโฟมล้างหน้า ใช้บ่ทันหมด เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปไสเนาะ พี่อ้อยจะจะทาต่อเมื่อออกแดด งานนี้พี่อ้อยจะออกแดดพี่อ้อยก็เลย มาทา นะ อันนี้คือครีมกันแดดนะจ๊ะ แต่ตากแดดจั่งใดพี่อ้อยก็หน้าบ่เป็นฝ้าดอกยังยังเก่งกะถ้าตากโดนโดนกะ หลายหลายมื้อถ้าบ่ขี้ทาครีม ก็แค่หน้าหมองคล้ำ แต่พอเซาตากแดดมาแล้วมันก็กลับคืนมาคือเก่า เพราะว่า เมื่อก่อน พี่อ้อยอยู่ไฟนะเขาเอิ้นว่าอยู่ไฟบ่ อยู่ไฟอยู่กรำหลังคลอดลูกอะเนาะ อยู่ไฟคนที่ แท้งออก ทีนี้แม่พี่อ้อยเพิ่นจะหา สมุนไพร มาใส่ในหม้อดิน ใส่ในหม้อดินแล้วก็ไปต้ม ต้มแล้วมันก็สิมีอั่น สมุนไพรหลายๆตัวนั่นเพิ่นก็สิเอาเสื่อหยังก็ เสื่อมะฮ่อม เป็นผ้าผ้าฝ้ายหนาๆน่ะ อั่นหม้อดินคือหม้อแม่นาคนี่แหละใส่แล้วก็ก้มหน้าใส่ แบบให้มันไอขึ้นแล้วรักษาอั่นตาพร้อมเพิ่นว่า แล้วก็ รักษาหน้า หน้าบ่ได้เกิด เกิดฝ้าเกิดหยังล่ะเพิ่นเว้าไป แต่พี่อ้อยมันบ่เป็นฝ้าเป็นหยังนี่เพราะว่า พี่อ้อยบ่ใช้ครีม บ่ใส่บ่ค่อยใช้เครื่องสำอาง สมัยแต่กี้หรือเราบ่มีเงินซื้อบ่ อันเครื่องสำอางอย่างมากก็เป็นหยัง ครีม อาเช่ อีมูนจั่งซี้นะ แต่ว่าหมู่หมู่พี่อ้อยน่ะเพิ่นเพิ่นสิใช้แบบ หยังก็เพิ่นว่ามันเป็นน้ำยาแล้วเอามาเช็ดน่ะ มาเช็ดแล้วหน้าก็สิลอกสิไหม้ไป หน้าคนขาวขาวบางหมู่หมู่หมู่มีหมู่เนาะ หมู่รุ่นพี่แหละนางตะหลงอยู่บ้านน่ะ เพิ่นดำเพิ่นเหมือนคนดำเนาะ เพิ่นเป็นคนดำเพิ่นแล้วไปซื้อครีมนั่นล่ะมาใช้พี่น้องอันเป็นใส่สำลีแล้วมาเช็ดเช็ดเช็ด พอเช็ดไปสองสามมื้อแล้วมันก็เป็นขุยมันลอกเนาะหนังเขาว่าคือหนังกำพร้าลอกนี่แหละ พอมันลอกมันขาวมันก็ขาวแบบแดงๆแล้วพี่น้อง ขาวแบบแดงๆ บัดนี้หน้าขาวเอาพี่น้องคิดว่าหน้าขาว แต่ว่าคอตัวดำมันบ่บาลานซ์กันนะ ไปอะไรคะเจ้านาย ให้ยายล้างตูดให้เหรอ เดี๋ยว ยายอัดคลิปวิดีโอก่อน เอานั่งรอนั่งรอยายอัดคลิป
ไม่ได้
ทำไมมันรอไม่ได้ล่ะครับ เออขี้จะไหลมาตรงนี้แล้วทำไมหนูไม่ไม่ไม่มาขี้ใส่เอ่อ โถส้วมล่ะทำไมต้องไปขี้ใส่แพมเพิร์สล่ะ เออ ผมก็โลนโลนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวยายอัดวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นแหละ หมู่หมู่ทุกคนที่เห็นส่วนใหญ่เนาะ หน้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิแบบ แล้วยิ้มมาแล้วเพิ่นเพิ่นหรือว่าพี่อ้อยอ้วนว่ะ อันยิ้มนะก็สิมันมีสิมีรอยเหี่ยวรอยย่นคือมันหน้ามันใหม่ว่าง่ายๆคือจั่งหน้าใหม่นี่แหละ พี่อ้อยโชคดีที่ว่าเป็นคนคนแพ้ง่าย เพราะว่าเห็นพวกมันใส่พี่อ้อยก็เอามาลองเนาะใส่สำลีมาลอง ลองใต้ท้องแขนเนี่ย คันยุบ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 โอ้ยบ่เอาบ่เอา พี่อ้อยบ่มักอันไหนที่มันเหนอะหนะแล้วก็ ล้างเองเลยไป ไปล้างเองเลย ไปล้างเองเลย เอาก็ล้างก็เอาถอดแพมเพิร์สแล้วก็เอาเอาสายยางฉีดใส่ตูดตัวเองไง โตแล้วหัดทำนี่ ขี้ใส่แพมเพิร์สยังขี้อะสี่สามจะสามขวบจะสี่ขวบแล้วอะ เขาเขาขี้ใส่โถส้วมแล้ว โอ้ไม่ใกล้เหม็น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 
ใส่น้ำไป
ทำไม
น้ำหายไปไหนหมด กระดาษทิชชู่
เอาไปทำอะไร
ฉันเองก็เป็นดินเหมือนกันนะ
บอกแม่ก่อน
ใครๆก็เรียกฉันว่าดิน
จะหมุน กระดาษทิช
โอ้
วิทยาศาสตร์
ชู
โอ้โอ้
ก่อ่นจะใช้
มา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 
เอาฉันไปแช่น้ำก่อน
มามาแม่จะทำให้ นั่งหันตูดมา
น้ำไปนิด
โอ้ต้องอาบน้ำก่อนนะมั้งเหม็นเนี่ย
ที่น้ำหายไป ก็เพราะฉันดูดเข้าไปจนหมด
เดี๋ยวแม่จะทำให้
ตัวฉัน ก็เลยขยายใหญ่ขึ้นได้แบบนี้ยังไงล่ะ
ยัง ยัง
ต้นไม้ที่เหมาะกับฉัน
พี่อ้อยทาครีมพี่อ้อยก็สิ
จะเป็นต้นไม้เล็กๆ อย่างพลูด่างที่รากจะไม่แข็งแรงมาก
มักตึง ดึงหนังสิแหละพี่น้อง
สามารถยึดเกาะกับผิวเยลลี่เด้งดึงของฉันได้
ดึง
แล้วก็ค่อยๆซึมซับน้ำที่เปียกๆจากตัวฉันไป
แต่คนอ้วนเนาะหน้าอวบ
เฮ้
เห็นมันก็สิหอยลงหอยลง
เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ดึงขึ้นดึงขึ้นพี่น้องดึงขึ้น อืมก็ไม่ขึ้นอ่ะ เถาแล้ว บ้าผม <laughs> อัดคลิปกัน แค่ทาครีมกันแดดของลีอากะหน้าขาวขึ้นมาล่ะ ไม่ต้องดึงมานะครับ เดี๋ยวยายไปอาบน้ำให้เลย เดี๋ยวยายอัดคลิปวิดีโอก่อน <laughs> ไม่เพิ่งเบื่อกันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ก็จะแปดนาทีละ พี่อ้อยก็ขอตัวไปล้างตูดให้คุณหลานก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า